สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม 7 บาปกันอย่างเช่นเคยครับ น่าจะมีเพื่อนๆนะครับ หลังจากที่เห็นเกม 7 บาปมัน co กับ Solo Leveling แล้วก็อาจจะอยากโหลดมาเล่นนะครับ แล้วข้อมูลต่างๆเนี่ยก็อาจจะรู้ไม่เยอะนะ และสำหรับคลิปนี้ผมก็จัดทำขึ้นมาพิเศษนะ เพื่อตอบคำถามข้อสงสัยที่หลายคนเนี่ยถามกันเข้ามาเยอะนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าคำถามที่ว่าเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกสุดเลยนะครับสำหรับตัวละครใหม่ที่มาทั้ง 3 ตัวนี้ เราควรจะเลือกตัวละครไหนก่อนนะครับ ก็ถ้าให้เรียงระดับความสำคัญนะ อันนี้ผมขออิงจากผมเองแล้วกัน
私はあの人に追いつ
ผมให้อันดับหนึ่งเนี่ยก็คือพี่ซองครับพระเอกเลยเพื่อนๆ ถ้าเลือกได้ตัวเดียวเนี่ยให้เลือกพี่ซองนะครับ ส่วนตัวที่ 2 ที่ควรจะเลือกก็จะเป็นเบลูครับ แล้วก็สุดท้ายตัวที่3นะครับจะเป็น
私はあの人に追いつきたい。
เจชาเพื่อนๆนางระบำชาฮีอินนะแต่ถ้าเป็นไปได้ควรจะปลดไว้อย่างละตัวเนี่ยก็น่าจะเป็นอะไรที่ดีที่สุดนะครับ
あの人に並び立ちたい。
เพราะบอกเลยว่าตัวละคร collabo กว่าที่มันจะ rerun เนี่ยมันจะต้องใช้เวลาอย่างต่ำคือ 1 ปีเพื่อนๆ หรือถ้ามันมีเหตุการณ์ที่ไม่ปกติ มันก็อาจจะกินเวลามากกว่า 1 ปีได้นะครับ แล้วผมบอกเลยพวกตัวละครยุคหลัง พวก collabo นะ อายุการใช้งานเนี่ยน่าจะใช้ได้เป็นปีเลยนะครับ โดยเฉพาะตัวละครที่มีจุดเด่นที่ไม่ค่อยเหมือนตัวละครอื่นนะ แล้วประเด็นคือทั้ง 3 ตัว collabo รอบนี้เนี่ยมันมีจุดเด่นทั้ง 3 ตัวเลยเพื่อนๆ ก็สำหรับคำถามแรกจบไปนะครับ แล้วก็ต่อมากับอีกหนึ่งคำถามมาบ่อยมากเวลาที่มันมีตัวละครแสงมืดเข้าเกมนะครับ ว่าเราจะสามารถวิวัฒน์ตัวละครได้ยังไง เพราะมันจะ require ตำราเวทธาตุมืดที่ไม่สามารถฟาร์มได้แบบปกตินะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมบอกเลยว่ามันไม่ยากเพื่อนๆ ไอ้ตำราเวทมืดเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องฟาร์มนะ เราสามารถแลกได้เลยนะครับสำหรับวิธีการแลกนะครับก็ง่ายมาก เพียงแค่เพื่อนๆกด วิวัฒน์ตัวละครนะครับ แล้วก็คลิกที่หนังสือเล่มที่เพื่อนๆขาดนะครับ แล้วกดช่องทางลับ มันก็จะขึ้นมาเลยนะ ให้เราสามารถกดไปทันทีได้ครับ เนี่ยพอกดไปปุ๊บ มันก็จะวิ่งไปคุยกับ NPC ให้เลยนะ แล้วเราเนี่ยก็สามารถมาแลกเปลี่ยนได้เลยครับ โดยเพื่อนๆสามารถเอาหนังสือสีอะไรก็ได้นะครับ สีแดง สีเขียวหรือว่าสีฟ้าเนี่ย ทุกสีสามารถแลกเป็นสีมืดได้ครับ ให้เพื่อนๆเลือกข้อที่แลกระดับเดียวกันครับ นี่เราก็เลือกได้เลยตำรามืดหรือว่าตำราแสงนะ เพียงเท่านี้เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถได้หนังสือเพื่อเอาไปปลดวิวัฒน์ตัวละครได้แล้วนะครับ ก็เมื่อสักครู่เนี่ยมันจะเป็นวิธีพื้นฐานนะเพื่อนๆ แต่วิธีที่ง่ายกว่านั้น ถ้าลองสังเกตดูครับ ด้านขวาล่างของตัวละครแสงมืดเนี่ยมันจะมีไอคอนแลกตำราเวทอยู่ เพื่อนๆสามารถคลิกแล้วก็แลกจากหน้านี้ได้เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นใครสะดวกแบบไหนเพื่อนๆก็สามารถแลกตามที่สะดวกได้เลยนะครับ อ่ะโอเคก็สำหรับวิธี หาหนังสือมืดเพื่อปลดวิวัฒน์ตัวละครเนี่ยก็จบไปนะครับแล้วก็ต่อมาเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูอันดับ tier ของตัวละคร 3 ตัวดีกว่าว่าออกมาวันแรกเวลาไม่ถึง 24 ชั่วโมงเนี่ยทางเว็บเกมวิทที่เขาจัดอันดับตัวละคร 7 บาปเป็นหลักเนี่ยเขาให้แต่ละตัวเนี่ยอยู่ tier อะไรกันบ้างนะครับแน่นอนว่าเดี๋ยวผมจะพูดถึงอุปกรณ์สวมใส่ของทั้ง 3 ตัวด้วย ว่าแต่ละตัวเนี่ยเพื่อนๆควรทำอุปกรณ์แบบไหนนะเพราะฉะนั้นก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาดูคะแนนของทั้ง 3 ตัวกันก่อนครับก็สำหรับตัวละครแรกนะครับพี่ซองได้อยู่ tier Triple S เพื่อนๆหรือว่า tier สูงสุดของเกมนะครับแล้วก็ตัวที่2ครับเบลุแน่นอนอยู่ tier เดียวกับพี่ซองเลยเป็น Triple S เช่นเดียวกันนะครับส่วนตัวละครสุดท้ายชาเฮอินตัวละครนี้เนี่ย Double S แล้วก็ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูคะแนนแยกหมวดของแต่ละตัวดีกว่าว่าแต่ละตัวเนี่ยได้คะแนนหมวดไหนเท่าไหร่บ้างนะครับก็สำหรับพี่ซองครับคะแนนประมาณการเนี่ยคือ 10 เต็ม 10 หรือว่าสูงสุดเลยเพื่อนๆคะแนนรวม Triple S นะครับโหมดความยากระดับสูงพี่ซองเนี่ยได้เพียงแค่ S plus เท่านั้นแต่ในคอนเทนต์ PVP สงคราม guild แล้วก็การฟาร์มเนี่ย Triple S หมดเลยนะ แล้วก็ในส่วนของอุปกรณ์นะครับสำหรับพี่ซองทางเว็บเขาก็แนะนำ2เซตเป็นเซตโจมตี crit damage แล้วก็เซตเลือดป้องกันนะครับถ้าเป็นผมนะผมจะทำเซตเลือดป้องกันก่อนครับแล้วถ้าของเหลือค่อยมาทำเป็นเซตโจมตี crit damage ไว้เปลี่ยนใช้งานตามสถานการณ์ทีหลังนะครับแล้วก็ตัวละครต่อมาเบลูครับสำหรับเบลูเนี่ยคะแนนนะครับ10 เต็ม 10 เหมือนกันเพื่อนๆคะแนนรวม Triple S นะครับโหมดความยากระดับสูงได้เยอะกว่าพี่ซองครับอยู่ที่ Double S แล้วก็ PVP กับสงคราม guild เนี่ย Triple S ครับส่วนการฟาร์มได้เพียง S Plus เท่านั้นนะแล้วก็ในส่วนของอุปกรณ์ของเบลูนะครับทางเว็บเขาก็แนะนำ2เซตเป็นเซตโจมตี crit damage แล้วก็เซตเลือดป้องกันนะครับแต่ถ้าให้ผมแนะนำเซตแรกที่ควรทำเนี่ยควรจะเป็นเซตเลือดป้องกันเพื่อนๆหรืออีกหนึ่งทางเลือกก็อาจจะเป็นเลือดป้องกัน cri ก็ได้ทำให้ถึกไว้เนี่ยมันก็ค่อนข้างเป็นอะไรที่ safe นะอีกอย่างหนึ่งเซตเลือดป้องกันเนี่ยมันช่วยดันค่าพลังทีมได้เยอะด้วยนะครับแต่ตรงนี้แน่นอนว่าเพื่อนๆก็สามารถทำเซตโจมตี crit damage ได้เหมือนกันเพราะอย่าลืมว่าเบลูเนี่ยเราไม่ต้องกลัวตายมากเพื่อนๆเบลูถ้าเรามี buff ล่าอยู่มันสามารถตายใน turn ศัตรูได้ turn ละครั้งนะครับเพราะฉะนั้นเซตโจมตีเนี่ยผมแนะนำว่าให้ทำเป็นทางเลือกน่าจะดีกว่านะแล้วก็มาถึงตัวละครสุดท้ายชาเฮอินนะครับคะแนนทางเว็บให้ 9.5 นะครับคะแนนรวมอยู่ที่ Double S นะครับความยากระดับสูง Double S PVP Double S แล้วก็สงคราม guild Triple S ครับสำหรับชาเฮอินนะครับก็ทางเว็บก็แนะนำเหมือนเดิมนะเซตมาตรฐานเลยนะครับ2เซตโจมตี crit damage แล้วก็เลือดป้องกันนะครับแต่เซตแรกที่ควรจะทำของชาเฮอินผมว่าทำเซตโจมตี cri น่าจะมีภาษีดีกว่าเพื่อนๆเพราะถ้าเพื่อนๆเวลาที่เอาไปเล่น PVP ในโหมดชั้นสูงนะครับแล้วเพื่อนๆมีตัวละครที่มีความสามารถยั่วยุเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องบิวชาให้ถึกนะชาเฮอินเนี่ยยังไงก็ไม่โดน damage หมู่อยู่แล้วนะครับสามารถใช้เซตโจมตี crit damage เพื่อเร่ง damage ได้เลยแล้วประเด็นคือชาเฮอินเนี่ยตัวละครตัวนี้ผมว่าเป็นตัวที่น่าจะเอาไปลงคอนเทนต์ PVE ได้ค่อนข้างดีเพื่อนๆก็สำหรับอุปกรณ์แนะนำของทั้ง 3 ตัวเนี่ยก็จบไปนะครับแล้วก็ต่อมามาถึงส่วนสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับส่วนสุดท้ายเนี่ยจะเป็นในส่วนของรางวัลนะครับที่หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่า ไอตั๋ว Gacha collabo เนี่ยมันได้จากคอนเทนต์ไหนบ้าง กับกล่องวัตถุดิบวัตถุศักดิ์สิทธิ์ที่ไว้ใช้ปลดอาวุธประจำตัวของตัวละคร collabo ได้จากคอนเทนต์ไหนบ้างนะครับอ๋อใช่แล้วก็อย่างหนึ่งที่ผมเจอมานะ ผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าไอ้ตั๋ว Gacha เนี่ยเพื่อนๆในเว็บมันเขียนแจก 30 ใบ แต่จากที่ผมนับในกิจกรรมเนี่ยมันเหมือนได้ 40 นะ ไม่รู้เหมือนกันว่าผมดูผิดหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยครับ อย่างแรกครับภารกิจสุดพิเศษครับสำหรับคอนเทนต์นี้มันจะมีตั๋ว Gacha collabo อยู่ 10 ใบเพื่อนๆนี่เลยนะครับ เพื่อนๆจะต้องทำอีเวนต์บิงโกให้เสร็จ 30 ครั้ง ก็จะสามารถรับตั๋วไปเปิดตู้ Solo leveling ได้ 10 ใบนะ แล้วก็รางวัล final จะมี costume ของชาเฮอินด้วยนะครับ แล้วก็ถัดมาครับในส่วนของกิจกรรมบิงโกนะครับสำหรับบิงโกเนี่ย ของที่มีเนี่ย มันจะเป็นกล่องวัตถุดิบวัตถุศักดิ์สิทธิ์เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆเสร็จครบ 4 กระดานนะครับ ก็จะสามารถรับกล่องวัตถุดิบวัตถุศักดิ์สิทธิ์เพื่อเอาไปปลดอาวุธตัวละคร collabo ได้ 1 ตัวครับ แล้วก็ถัดมา จะเป็นในส่วนของคอนเทนต์ใหม่ raid ถ้ำมดนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นอีเวนต์ใหม่เลยเพื่อนๆ บอกเลยว่าเล่นไม่ยากนะ เหมือนให้เราไปกดยึดจุดครับ โดยเราต้องทำการส่งทีมไปเพื่อนๆ แล้วก็รอเวลาถึงกำหนดนะครับ พอครบกำหนดปุ๊บ ก็จะเท่ากับว่าเรายึดจุดสำเร็จนะ แล้วหลังจากที่เรายึดจุดสำเร็จ มันก็จะมีกิจกรรมโผล่ขึ้นมา 2 แบบครับ แบบแรกจะเป็นกล่องสมบัติที่เราสามารถกดรับของได้เลย แล้วก็จบนะครับ ส่วนแบบที่ 2 เราก็จะต้องทำการสู้กับมดนะ ซึ่งไอเทมหลักที่จะได้จาก raid ถ้ำมดเนี่ยก็จะเป็นผลึกหินสกัดเวทมนต์อันนี้เพื่อนๆ เพื่อนๆสามารถนำหินสกัดเวทมนต์เอามาแลกของในร้านค้าได้นะครับ แล้วประเด็นคือของในร้านค้าเนี่ยบอกเลยว่าของสำคัญเยอะมาก มีทั้งตราประทับตำนานนะครับ กล่องวัตถุดิบวัตถุศักดิ์สิทธิ์ collabo อีก1กล่องนะครับอยู่ตรงนี้ไว้ปลดอาวุธประจำตัว collabo ตัวที่2นะครับ แล้วที่สำคัญนี่เลยเพื่อนๆ ตั๋วเปิดตู้ collabo นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันเขียน 20 ใบ ผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่า 20 ใบจริงหรือเปล่า เพราะว่าในเว็บเนี่ยมันเขียนแค่ 10 เท่านั้นนะ แต่ว่าในเกมเนี่ยมันเขียน 20 เลยเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นใครที่เล่นถึงแล้วก็ลองปลดแล้วก็ลองไปแลกกันดูนะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายจะเป็นสงครามบอสกิจกรรมครับสำหรับสงครามบอสกิจกรรมเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปแนะนำทีมหวดเหมือนเช่นเคยนะ แต่ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูของรางวัลกันก่อนนะครับว่าสงครามบอสกิจกรรมเนี่ยมีอะไรสำคัญบ้างนะครับ ในส่วนของจำนวนครั้งเคลียร์การท้าทาย อันนี้ไม่มีอะไรนะ จะเป็นของรางวัลทั่วๆไปนะครับ แต่ของสำคัญเนี่ยอยู่ในศูนย์แลกเปลี่ยนเพื่อนๆ เพื่อนๆจะสามารถแลกตั๋วเปิดตู้ collabo นะครับได้อีก 10 ใบจากคอนเทนต์นี้นะครับ แล้วก็กล่องวัตถุดิบวัตถุศักดิ์สิทธิ์ collabo กล่องสุดท้ายก็จะอยู่ที่คอนเทนต์นี้เช่นเดียวกันนะ ส่วนของอื่นๆเนี่ยก็จะมี costume อาวุธของชาเฮอินนะครับอยู่ตรงนี้อีก 1 ชิ้นนะ โอเคครับก็สำหรับคลิปคำถามพบบ่อยก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะ ก็สำหรับใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ส่วนใครที่มีคำถามอื่นๆ เพิ่มเติมสามารถเขียนคอมเมนต์เข้ามาทิ้งกันไว้ได้นะ เดี๋ยวถ้ามีถามซ้ำกันมาแบบเยอะๆ ผมก็จะทำคลิปแบบนี้ให้นะครับ ถ้าไม่มีเนี่ยผมก็อาจจะตอบเป็นคนๆไปแล้วกันสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเอาไว้เท่านี้ครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
雲を眺めて過ごすのもいいよね。誰しも何かしら使命を抱えてる。ただそれだけのこと。悩むのはもうやめた。さざ波の。